เอาเฮ้ย มาถึงกูไอ้นี่เลยวะโดนฟรีวะ กูไปเข้าห้องน้ำมาไอ้เวนเอ้ย ไอ้ปอน
เรามาดึงเรามาดึง
ตัวอะไรวะ
ต่อให้มัน
The Nurse เหรอ
เดโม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 
เอา Demo เหรอ อยู่ไว้หน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยพอดีกระเจียวกูมันเล็กไงกูเยี่ยวนานไปหน่อยอ่ะไอ้เหี้ยมันเอากูไปว่ะ
เพชรรูนแตกแล้วนะอีก3 perk ไม่รู้
นี่ไงเครื่องข้างหลังเนี่ย ทะลึ่งบ้องจริงวะเฮ้ย Demo ว่ะ จริงๆก็ไม่ฆ่าแนนไม่น่าฆ่าแนนซี่หรอกเราก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่าเราเล่นเพื่ออะไร เราเล่นเพื่อส่งท้ายน้อง เพื่อน ล้มไวเกินจานแจ็คกูต่อให้รอดูนะ
<laughs> ไอ้เชี่ย
ล่อไปเลยล่อไปเลย อย่าได้กลับ เจ้าจงอย่าได้มองหันหลังมา หวัดดีครับหวัดดีชิโร่ ไอ้ปอน
มาได้ลุงบิว
เฮ้ยวันนี้ไม่มีโปรลีกมาแบกว่ะ มันก่อนเล่นกับพวกพี่เอกสบายชิบหาย ไม่ได้แกล้งตัวเองครับ นี่ความจริงพูดไปก็ไม่อายปากนี่ เป็นคนถ่อมตนนะครับผมนะถ่อมตัวถ่อมตนนะ เต็ด ตึงตึงโป๊ะก็ตึงก็ตึงโป๊ะตึงตึงกระโป๊ะตึงก็ตึงโป๊ะเฮ้ยเครื่องนี้แรงนะนี่ปอน จัดให้มันหน่อยดิ
ใช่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 
เสร็จโอ้โหทันปะเนี่ยทันเบ็ดเม้นเฮ้ยไม่ลงเบ็ดว่ะ กูต้องไปฮิวเพื่อนว่ะบอล มาไว้มานำกันแน่ เย็บ ไอตัวนี้มันออกล่าว่ะไอเดโมตัวนี้มัน
เจอผมวะ
ล่อไปเลย
เหมือนไม่ตามนะ
กูสวนกระแสทารามาก่อนกูว่ามันน่าจะกลับว่ะถ้าดึง เฮ้ยแต่ตอนมึงดึงกูมันไม่กลับใช่ไหม
ไม่กลับนะ
มา ไอ้นี่มันบ้ามัน
เก็บแต้มท้ายเก็บแต้มไอ้เนี่ย
ไหนใครลอยกระทงมาบ้าง ลอยกระทงลอยกระเทออ่ะ โหไม้ใช้ไปแล้วด้วยตรงรถ ขอบคุณ50 โดเนทครับคุณชิโร่ ไม่ได้ลอยครับ ไม่มีคู่ ไม่อยากไปคนเดียวเห็นภาพบาดตาบาดใจ
ปีหน้าก็พับไป
ภาพที่ใครต่อใครหลายคนจับมือกันเกี่ยวแขนกัน โย อยากจะปากระทงใส่หน้ามัน เบนเมนของจริงมั้งปอนเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่มัน
อนุสาวรีย์
ไม่เบสว่ะ สายล่าอะไรเจอกูทีนี่มึงอะ ไอปอนมึงทำไมไปล่อตีนจังวะ
อ่ะจะตันตู้มันไง
อ๋อระวังมันจกแล้วกันนะ โทเทมพังไปกี่อันแล้วเนี่ย
อ้าว ไม่รู้นะ เหมือนมันกลับไปนะ
ไม่รู้ก็ไม่ได้ไป ฉันไม่ได้ไปไงไอ้นี่ไปหรือเปล่าเพื่อนอะ กูต้องไปฮิวเพื่อนวะเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นเลย
อ้าวเวียนละ
กำลังดึกกำลังย้อนสอนไปช่วยเพื่อน
โอเคโอเคยกให้
ไอ้นี่มันดึงมันมารอดึงนี่นา ฮิวฮิว วันก่อนครับอะไรอะ อะไรวะ แค่วันก่อนครับแล้วก็เงียบไปเลยคือยังไงวะ
ไปหนึ่งที
เรื่องราวมันเป็นยังไงวะเฮ้ย กุญแจชมพูเฮ้ยวันนี้กูยังดวงดีอยู่อีกเหรอวะ อ๋อมันยังไม่เที่ยงคืนเนาะ
โอ้โห รู้แล้วทำไมมันไม่เฝ้ารู้แล้ว
เข้าใจและรับรู้ได้ด้วยร่างกายตัวเอง
ไปกิน
<laughs> เข้าใจแล้วครับผม เหี้ยทีโดน
โถเทมไฟให้ด่วนเลย
กำลังหาเฮ้ยมันมาหากูเลย
แถบเดียว ใช่ ถ้ามีคนมาช่วยก็คือโมลี่ได้เลยนะเนี่ยใช่ปะ ครั้งที่สาม
เฮ้ยมันหลอนมันหากูอยู่ โมลิได้เลยอ่ะ ใครไปดึงยัง ดึงแล้วใช่ปะ
มี
มันกลับไปแล้วแหละบ้านเล็กดูยัง
ยัง
ปั่นไฟดีกว่ามั้ง เฮ้ยมันตามกูอ่ะ ปอนกูโดนบ้านเล็กใช้ไปยังไม้อ่ะ
ยังโอ้ยเจอแข็งใจไว้
โอ้ยเฮียปอนเหมือนกูกำลังจะสิ้นลม
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
เฮ้ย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 
เชี่ยสวยหมดพอดี
กูชี้หน้ามันเลยบอลว่าไง
เกือบ
อะไรอะไรอู้เจ็บเล็บเปล่าเจ็บเล็บเปล่า เฮ้ยเหมือนเล็บจะโดนอะไรบางอย่างนะเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนเล็บจะแตกอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับขอร้องขอร้อง ไหวเปล่า เฮ้ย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 งงงงงง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยต้องเจอของจริง ลอยกระทงลอยกระเทอรีบปั่นเร็ว เดี๋ยวดึงไม่ให้ไอตัวเนี้ยมันเอาผมไม่ลงว่ะ
ปั่น
เอ้ เอ้ เอ เอล โอ้จะเสร็จแล้วนี่นา ตบท้ายด้วยโนวันปะเนี่ย ผมมีกุญแจอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ปั่นห้าเครื่องหลุมก็ไม่เกิดอยู่ดีนี่ ไม้ไม่ได้ใช้เลยสักแผ่นน่ะ
ใช่
ขอร้องเถอะจุกแบบเนี้ย เอารางวัลดีเด่นไป cover ดิ เฮ้ย cover ดิวิ่งไปไหนวะ โอ้โหแม่งน่าจะบล็อกให้กูสักคนกูมีทางหลังบอลแขวนหน้าประตูแต่มึงล้มแทนแน่ๆเลยวะ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวหาเทป ไฟแป๊บ
เป้าเลยวะ
โทเทมไฟอยู่แถวมันปะ
ไม่รู้ไม่เห็น ไม่น่ามีอะตรงเนี้ย
เวละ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 
คนมาช่วยล้มแทนแน่ๆ แล้วกูปักหลังออก เฮ้ยพังแล้วปอน
สวย
Come on baby มันไปไหนแล้วไม่รู้
เนี่ยกลับไปแล้วน่ะ
อ๋อนั่นไงมันอยู่กับเพื่อน ออกไปล่า มันกลับมาปอนมึงต้องเจ็บอะ ต้องยัดหมดเลยเออมาดิมาดิมันมามั่วกันแล้วเนี่ยมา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  เฮ้ยกูจะตายนะกูจะตายนะ มีบอลโล่ซะด้วย ปล่อยปล่อยเลยวะ <laughs>
รู้รู้
ลงรูนแตกมันนะมั่ง กูอยากแทงหลังมาบอล นี่วางหลุม เองกับข้ามา DLC เดียวกันนะเว้ย มันเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะต้องกล่าวคำอำลาวะ ปอนกูจะแทงหลังปอนเฮ้ยมันโอ้โห
มันไฟแล้วแทงวืดเดี๋ยวแทงวืด
ไปดีกว่าวะ
เดี๋ยวแทงวืด
ฮิวได้นะฮิวได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เจอพี่มันระเบิดพลัง บอกแล้วถ้าไล่ผม